สวัสดีครับ ผมนายจ้าใจหลงพุกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนกำเนิดวิทย์ครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือโรงเรียนกำเนิดวิทย์นะครับ นับได้ว่าเป็นโรงเรียนชั้นนำของประเทศไทยเลยนะครับ โดยผมจะมายืนอยู่จุดจุดนี้ไม่ได้นะครับ หากปราศจากการ support และการอบรมบ่มเพาะที่ดีจากโรงเรียนเอกปัญญานะครับผม ตามความขวัญของโรงเรียนเอกปัญญาที่ว่าพัฒนาการดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ คำขวัญเหล่านี้นะครับทำให้ผมเนี่ย ประทับใจเป็นอย่างมาก แล้วก็มันเป็นคำขวัญที่โรงเรียนเอกปัญญาสามารถปฏิบัติสอนนักเรียนได้จริงครับผม โดยอันดับแรกนะครับ ความมีวินัย โรงเรียนเอกปัญญาได้ปลูกฝังความมีวินัยให้ผมทำให้ผมเนี่ยจัดการตารางเวลาชีวิตของตัวเองเนี่ยได้อย่างดี ฝ่ายคุณธรรม โรงเรียนเอกปัญญาได้ปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดีทำให้ผมเนี่ยสามารถอยู่ร่วมในสังคมกับคนอื่นได้อย่างดีเยี่ยมครับผม และสุดท้ายนี้เรื่องล้ำวิชาการ จากสองอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็คือความมีวินัยและความใฝ่คุณธรรมทำให้ผมเนี่ยจัดการตารางเวลาชีวิตวางแผนชีวิต แล้วก็สามารถสอบแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นระดับภูมิภาคระดับชาติ หรือแม้กระทั่งนานาชาติ ได้ไม่แพ้กับโรงเรียนอื่นๆ หากย้อนกลับไปนะครับ ในตอนที่ผมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ในโรงเรียนเอกปัญญา ผมได้รับคัดเลือกนะครับ เป็นตัวแทนโรงเรียนในการแข่งอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งสิ่งสิ่งนี้นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยนะครับ แต่ว่าด้วยการสนับสนุนที่ดีและการ support ที่ดีของโรงเรียนเอกปัญญานะครับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกมีความมั่นใจนะครับ ทั้งจากเพื่อนบุคลากรครูและก็ผู้บริหารนะครับเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เชื่อมั่นในตัวผมว่าผมสามารถทำได้ จึงจุดประกายแรงฮึดอีกรอบนะครับ จนสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ผมสามารถเข้าไปสู่รอบประเทศในรายการแข่งอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นตัวแทนโรงเรียนคนแรกนะครับ ที่สามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่งสิ่งสิ่งนี้ก็จุดประกายให้ผมเนี่ยมีแรงฮึดสู้ต่อในสาขาวิชาคณิตศาสตร์นะครับ โดยสิ่งสิ่งนี้นะครับส่งผลให้ผมเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ สามารถสอบแข่งขันกับคนอื่นเนี่ยในรายการต่างๆได้ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเข้าไปแข่ง ดับเบิลยู เอ็ม ไอ ที่มาเลเซียนะครับ โดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ทางโรงเรียนเอกปัญญาก็ได้ support ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงบประมาณทั้งบุคลากรจัดติวก่อนที่จะไปแข่งนะครับจนสุดท้ายผมสามารถรับรางวัลเหรียญเงินกลับมา เป็นความภาคภูมิใจของประเทศได้นะครับ และสิ่งสิ่งนี้นะครับ เป็นสิ่งที่โรงเรียนเอกปัญญาสามารถให้ได้นะครับ บรรยากาศที่ดีในการเรียนการสอน บุคลากรที่ดีในการเรียนการสอน สภาพแวดล้อมที่ดีนะครับจงส่งผมให้ผมเนี่ยเป็นผมในปัจจุบันนี้ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิตยาบรรโสภา ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นชั้นปีที่สามค่ะ <coughs> ดิฉันมีวันนี้ได้ขอบคุณโรงเรียนเอกปัญญาเลย เพราะว่าได้ปูพื้นฐานที่ดีมาให้ มีการจัดการเรียนการสอนที่เนื้อหาครอบคลุม แล้วก็ครบถ้วน มีการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยทำให้พอมาอยู่ที่นี่ค้นพบเลยว่าตัวเองมีความรู้และประสบการณ์ทัดเทียมกับเพื่อนๆ สามารถเข้ากับเพื่อนๆได้ แล้วก็มั่นใจเลยว่าความรู้เนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าโรงเรียนชั้นนำอื่นๆเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้โรงเรียนยังให้โอกาสในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในโรงเรียนนอกโรงเรียน ทั้งที่เป็นวิชาการและก็ไม่วิชาการ แล้วก็ฝึกความเป็นผู้นำจนพอมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ยดิฉันมีความกล้าแสดงออก มีความกล้าที่จะเป็นผู้นำในกิจกรรมต่างๆค่ะ แล้วก็คุณธรรมที่ได้รับการปลูกฝังจนประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ก็คือความมีวินัยค่ะ ดิฉันค้นพบว่าการมีวินัยเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ดีของทุกอย่างทั้งการใช้ชีวิตแล้วก็การเรียน เราสามารถจัดระบบเวลาแล้วก็การเรียนได้ค่ะ ในมุมมองของดิฉันเนี่ยหลังจากที่ได้มาอยู่ในสังคมใหญ่ขึ้นเนี่ยค้นพบว่ามีความภาคภูมิใจในโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนที่เล็กๆ แต่ว่าก็พยายามจัดการเรียนการสอนแล้วก็คุณภาพให้ทัดเทียมกับโรงเรียนอื่นๆค่ะ ผู้บริหารคุณครูรับฟัง feedback ต่างๆ พร้อมที่จะนำไปปรับปรุงเสมอ เพื่อนๆสภาพแวดล้อม ทางไอทีทางสวัสดิการต่างๆ คือครบถ้วนจริงๆ ได้ฝึกประสบการณ์มากมาย แล้วก็ในฐานะศิษย์เก่าอยากจะฝากน้องๆไว้ก็คือ เราควรจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตค่ะ เพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถเกิดจากความตั้งใจของตัวเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรธิยาพลอยสุวรรณ ปัจจุบันกำลังหยุดศึกษาอยู่ในคณะแพทยศาสตร์ชั้นปีที่ สาม มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ที่ดิฉันมีวันนี้ได้ก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนเอกปัญญานะคะ ที่ได้มีการจัดบรรยากาศการเรียนที่ทันสมัย และส่งเสริมเด็กนักเรียนทั้งในและนอกห้องเรียน ไม่แพ้โรงเรียนชั้นนำในจังหวัดอื่นๆเลยค่ะทำให้ดิฉันได้มีการนำความรู้และประสบการณ์ในการเรียนในโรงเรียนเอกปัญญาไปใช้ในการเรียนต่อได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ โดยคุณธรรมที่ดิฉันถูกปลูกฝังมานะคะ ก็คือความมีวินัยค่ะ เช่นการทบทวนบทเรียนเป็นประจำและการเข้าเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ ถ้าให้พูดถึงโรงเรียนเอกปัญญาในมุมมองของนักเรียนนะคะ โรงเรียนเอกปัญญาเป็นโรงเรียนที่มีสภาพแวดล้อมน่าอยู่และร่มรื่นมากค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีคุณครูและผู้บริหารที่ใจดี และก็พร้อมช่วยเหลือเด็กนักเรียนตลอดเวลาค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือเพื่อนๆที่รักแล้วก็ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดค่ะ ความภาคภูมิใจในฐานะนักเรียนนะคะ โรงเรียนเอกปัญญาเป็นโรงเรียนที่ มีวิชาการที่เข้มข้นมากค่ะ และนอกจากนี้ก็คือจะมีการส่งเสริมเด็กในด้านที่เด็กคนนั้นถนัดด้วยค่ะ ฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนเอกปัญญานะคะ ก็คือพยายาม ทำสิ่งใหม่ๆในตอนที่มีโอกาสนะคะ แล้วก็อย่าลืมแบ่งเวลาให้เหมาะสมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนัชพรวงศ์จรัส ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์ เอกการศึกษาตลอดชีวิต เอกการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามค่ะ ดิฉันก็อยากจะขอบคุณโรงเรียนเอกปัญญานะคะ ที่ได้ให้โอกาสให้บรรยากาศในการเรียนโรงเรียนเอกปัญญานี้นะคะ ได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมในโรงเรียนและก็นอกโรงเรียนกับเพื่อนๆทั้งในโรงเรียนและก็เพื่อนๆโรงเรียนรอบนอกนะคะ ได้ไปแข่งหรือว่าได้ไปดูงานต่างจังหวัดค่ะ จนทำให้ได้นำความรู้และก็ประสบการณ์มาปรับใช้ในรั้วมหาลัยทุกวันนี้ค่ะ โรงเรียนเอกปัญญานะคะ ก็เป็นโรงเรียนชั้นนำที่ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้เรียนโรงเรียนนี้ค่ะ ค่ะ คุณธรรมที่ได้รับการปลูกฝังให้ประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ โรงเรียนปลูกฝังให้มีความขยันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำการบ้านอ่านหนังสือหรือว่ามีวินัยค่ะ มีวินัยในการมาโรงเรียน มีวินัยที่จะปฏิบัติตัวกับเพื่อนในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียน ไม่ว่าจะกับผู้ใหญ่หรือกับคนอายุเท่ากันก็ควรที่จะมีน้ำใจความสามัคคีแล้วก็มีความซื่อสัตย์ค่ะ ค่ะ ถ้าให้พูดถึงผู้บริหารคุณครูแล้วก็เพื่อนๆสภาพแวดล้อมในโรงเรียนเอกปัญญาตอนที่เป็นนักเรียนอยู่นะคะ ก็ทุกอย่างรอบตัวดีมากๆเลยนะคะ คุณครูก็ให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำในการเรียนต่อในการเรียนในคาบเรียนหรือนอกคาบเรียนคุณครูก็ให้ความร่วมมือหรือว่าให้คำสั่งสอนได้สอนในเรื่องต่างๆ ที่ไม่ใช่เฉพาะการเรียนค่ะ แล้วก็ผู้บริหารสร้างมาตรฐานไว้ได้อย่างดีนะคะ ในเรื่องของการเรียนหรือว่าการจัดติวให้นักเรียนค่ะ อยากจะขอขอบคุณคุณครูผู้บริหารโรงเรียนเอกปัญญานะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่เป็นเรื่องราวดีๆ ในช่วงเวลาที่ได้เรียนที่โรงเรียนเอกปัญญานะคะ ซึ่งผู้บริหารและคุณครูนะคะ ก็มีส่วนช่วยในการพัฒนาตนเองของดิฉันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูให้การสนับสนุนในเรื่องของการเรียนการแนะนำในการเรียนต่อการสอบหรือว่าการใช้ชีวิตก็ตามนะคะ คุณครูก็ให้ความสำคัญกับนักเรียนมากๆเลยค่ะ รวมถึงเพื่อนก็น่ารักค่ะ สภาพแวดล้อมในโรงเรียนนั้นมีความพร้อมรับกับทุกๆอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตค่ะ ค่ะ ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่านะคะ เรื่องที่อยากจะฝากน้องๆที่โรงเรียนเอกปัญญานะคะ ก็อยากจะฝากว่าให้เลือกทำในสิ่งที่ตนเองชอบ เพราะว่าพี่คิดว่าถ้าเลือกทำในสิ่งที่ตนเองชอบเนี่ยจะทำออกมาได้ดีที่สุดค่ะ